สวัสดีนะคะพบกับเราในช่องงามโชคบักลา Family นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็มาช่วยลงของ
เอาเอา ตะกร้ามาใส่กล้วย
หาให้กับน้องวาเลนไทน์นะคะ สามกุมารหาญกล้านะคะ
ยอด เอาตะกร้าใส่กล้วย
ใช่นะ
เออ เดี๋ยว อย่าไปอย่าไปทุบมันนั่น ดูดิดูดิ เอา มาช้า
โอ้โอ้ยเยอะแยะเลยนะคะ ของเยอะแยะเลย
ไม้นี่เลยเมื่อวานไม้ เขาหมดหมดยังไง
เหลือแต่กล้วย
เอาผ้ามาเก็น
ข้างล่างไง
เป็นเขาก็จะกลางอย่างนี้
ตอนนี้เด็กๆก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เอาของลงนะ เอาสัมภาระของน้องวาเลนไทน์ลง แล้วก็จะไปทำความสะอาดรถนะคะ คุณพ่อไปตัดหญ้านะคะ คุณพ่อไปตัดหญ้าให้กับ น้องงามโชคนะคะ แล้วก็ครอบครัวเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องวาเลนไทน์นะคะว่าทำอะไร ตามกันไปเลยค่ะ นู่นนะคะ เห็นแล้ว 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 เห็นวาเลนไทน์กับ คุณแม่แล้วนะคะ นู่น โอ้โห กินเรียบเลย นี่จะเป็น สวนหญ้าของ พี่งามโชคนะคะ ทางนี้ของอาหลาเนาะ เป็นสวนครัวของอาหลานะคะ ทางนี้ทางนี้ หญ้าก็ตัดไปแล้ว โอ้วาเลนไทน์สายโยกโยกโอ้โยกนะคะ จากที่หญ้าแบบรกๆแบบนี้นะคะดู กินเรียบเลยนะคะ กับแม่ดาวรุ่ง วาเลนไทน์ ก็เขาคงจะเหนื่อยจากการเดินทางเนาะ มาถึงก็กินเอากินเอาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนได้นอนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าได้วางตัวนอนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าช้างแต่ละเชือกถ้าแบบ แปลกที่แปลกถิ่นอ่ะเขาจะไม่กล้าวางตัวนอนนะคะ แล้วก็มีกลิ่น เหมือนโพเล่ตกมันเนาะก็จะมีกลิ่นนะมีกลิ่นถึง พวกเขานะคะวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ครับ โอ้หันมากินอ้อยกินอ้อย กินอ้อยที่พี่งามโชค เอามาให้เมื่อคืนนะคะ โยกโยกแล้วก็กิน โอ้ วาเลนไทน์สายโยกนะคะโอ้ท้องแฟบเลยนะคะเดินทางมา
แล้ว ไม่ไม่นอนค่ะยังไม่นอนเลย
สอบถามคุณป้าแล้วนะคะว่าน้องนอนหรือเปล่าไม่ยอมนอนนะคะ
ครับ ครับก่อนดีครับ ดีครับเสียงหวานเสียงหวานหวานเสียงหวานหวาน เสียงหวานหวานกว่านี้เสียงหวานหวานกว่านี้ลูก กล้วย
ป้าเอากล้วยมาให้นะคะ
ครับโอ้ยมันไทยกินกล้วย
ซึ่ง น้องกับแม่มาถึงเมื่อคืนก็
เดี๋ยว
ไม่ยอมนอนเนาะยังไม่นอนยังไม่ชินพื้นที่นะคะยังไม่ชินสถานที่
ครับเสียงครับเสียงลูกครับเสียงหวานๆก่อนครับเสียง ไม่ค่อยจะมี
<laughs> เสียงแหบแล้วตอนนี้
เสียงแหบค่ะเสียงเดิมยังไม่มานะคะ
เสียงแหบเพราะว่าเดินทางมาก็เหนื่อยเนาะมาถึงก็กินหญ้าซะเรียบเลยนะคะ
โอ้ยแม่ดาวรุ่งก็ กินยา เยอะเลย
นี่นะคะข้างหลังก็จะเป็นพื้นที่ที่นานะคะที่นา เขียวขจีดูไปแล้วก็ สวยงามนะคะสดชื่นนะคะ ช่วงนี้น้องก็ต้องกักตัวอยู่ตรงนี้นะคะ
ให้แม่กินด้วยนะ
ไปไหนยังไม่ได้เนาะ
กินด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อควานแม่ควานก็จะ ทำร่มให้น้องๆอยู่นะคะ
นู่นนะคะพี่งามอยู่นู่นโอ้ยเห็นกันแล้วนู่นค่ะ
อ่าวาเลนไทน์บอกแซ่บหลายกินกล้วยนะคะ เพิ่มความหวานหน่อยนะคะเพิ่มความหวาน คุณแม่ก็โยกนะคะ อ่า หันไปคุยกับแม่แล้ว กล้วยหมดวาเลนไทน์ก็หันไปคุยกับแม่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูเด็กๆลงของเสร็จกันหรือยังนะคะตามกันไปเลยค่ะ ซุปลงมาตอนนี้ก็ เด็กๆก็ลงของลงเสร็จแล้วบ่ละ
ยัง นี่ไปกินข้าวก่อนบ่
ยัง อ๋อเด็กพวกนี้เขายังไม่กินง่ายนะคะ
ฮะ กินข้าวกันยัง ยังไม่กินง่ายเนาะ
อืมยังไม่กินง่ายแล้ว
ไม่หิวนะมากินนี่กันไหมนี่ อะไร ลุงได้ไม่ไม่กินข้าวกินอะไรลุงทำงานไม่เคยเป็นเลยอะไรหมดเลย
ลงเสร็จนะคะ แล้วก็จะ ลงอ้อยนะคะอะไรครับลูก
กินอะไร นั่นหรอ
หาพี่เสียว่าอะไร
เขาไม่กินข้าวหรอกว่าจะกินทุเรียน
อ๋อเขาจะกินทุเรียนโอเค เดี๋ยวให้คุณพ่อมาจากตัดหญ้าก่อนนะเดี๋ยวจะทำคลิปนะคะ
นั่นนั่น
เดี๋ยวจะทำคลิปอ่าสี่กุมารกินทุเรียนนะคะ
เอาที่ลุงพล อ้อย
สี่กุมารกินทุเรียน
ไปอ้อยนะไปข้างกาแฟฮะ
ทางกำแพงเลย
กินนี่ก่อนเนี่ยเว้ย ไปทำงานไหนเนาะเนี่ย
ลุงพลบอกว่าถ้าไม่ทำงานไอ้ถ้าไม่กินข้าวทำงานไม่ได้นะคะเหนื่อย เลยจะขอกินข้าวก่อน เพิ่มพลัง สัมภาระเยอะแยะมากมายนะคะ สัมภาระเยอะเหลือเกินนะคะช้างกลับบ้านแต่ละเชือกแต่ละ
อันนี้ มันจะมากับตายตอนตอนจะมา
นี่ก็เป็นโรงช้างที่พ่อน้อยบรรทุกมา
แม่มันกระโดดลงแล้วไอ้ตัวสีขาว
ก่อนนะคะ
แม่ตัวนี้ คนคนสวย กระโดดลงอีก จับได้กระโดดลง นั่นนะ เฮ้ยกินนี่ก่อนนะเอ้ยนี่
โอ้เก่งนี้เขาไม่ต้องกินข้าวหรอก เขาขยัน รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อของคุณตานะคะ คุณหลานเอามาใส่แล้วตัวนี้ หลานเอาเสื้อพ่อใหญ่มาใส่แล้วบัดนี้ นี่บักหลานนี่เนาะ ส่วนพี่เสียเขาก็จะโชว์ซิกแพคนะคะ โชว์ซิกแพค กับพี่เบียร์ โอ้โอ้ยเยอะแยะเลย โอ้มีแต่ลำใหญ่ๆเลยนะคะ นี่จะเป็นอ้อยอ่า อ้อยปั่น เพื่อนเอิ้นอ้อยปั่น โอ้หลายมัดเลยนะคะ
เออเห็นก็วิ่งมา ยิ้มไหมทำความเดี๋ยวมีอารมณ์คันนี้ไปใส่แล้ว อยู่กับพื้นเนาะ เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น หยุดก่อนหยุดก่อนมานี่
อืม วัยรุ่นหยุดก่อน ลุงพลบอกว่าวัยรุ่นหยุดก่อน
ไป หยุดก่อนหยุดก่อนพักก่อน
ดูสิลุงแม่อะไรให้กิน
มาขอตังค์ประดาวซื้อคอนเสิร์ตกินนะ
อืม
ขอวัยรุ่น
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขออนุญาต
ประดาว
ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์
ซื้อคอนเสิร์ตให้เด็กๆกินหน่อย
แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชคบักลา Family นะคะ
ไปไป ความสามารถ ของในที่บ้าน
สวัสดีค่ะ